ผมก็จะมาทำสมูทตี้ mix berry จากเครื่องปั่น evo แปดห้าศูนย์pro ตัวนี้นะครับ เนื้อสมูทตี้ที่ดีเนี่ยมันจะต้องหนืดแล้วก็ข้น แล้วผมก็จะมาทำเป็นเมนูสมูทตี้นะครับผมจากเครื่องปั่น evo แปดห้าศูนย์pro ตัวนี้นะครับ โดยสมูทตี้ที่ผมจะนำมาสาธิตกับตัวเครื่องวันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรของตัวสมูทตี้ mix berry นะครับผม โดยผมจะใช้ตัวทำความหวานเป็นน้ำผึ้งนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นน้ำแข็งนะฮะ โดยแก้วที่ผมจะทำเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมผมจะใช้เทคนิคการละลายตัวของ mix berry ก่อนนะครับผม โดยที่จะไม่ให้เขาเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะฮะ โดยผมจะใช้ตัวหม้อทอดอบลมร้อนนะฮะ เป็นตัวชิวเขานะฮะ โดยผมจะชิวเขาเนี่ยเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำแข็งเขาละลายก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับผมพอผมชิวเขาออกมาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือน้ำแข็งเขาละลายและมันจะเหลือแต่ตัวของเนื้อ mix berry ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการเอาใส่โถเลยนะครับ โดยเทคนิคเนี่ยที่หลายๆท่านนะฮะ ผมก็ไปดูจากใน YouTube นะคุณผู้ชม เทคนิคจากหลายๆท่านเนี่ยเวลาเขาทำกันเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวของส่วนผสมที่มีความนิ่มลงไปก่อน แล้วค่อยๆใส่น้ำแข็งตามไปทีหลัง ผมตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเลยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะไม่มีสารให้ความหวานอื่นๆเลยนะครับ จะเป็นตัวน้ำผึ้งแทนนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากคุณผู้ชม ต่อมาเป็นโยเกิร์ตนะฮะ โยเกิร์ตผมใช้ สองร้อยมิลลิลิตรนะฮะ เพราะว่ามันเป็นแก้วใหญ่เนาะคุณผู้ชม ยี่สิบสอง ออนซ์ใหญ่จุใจเลยคุณผู้ชม แล้วก็น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะฮะ แล้วก็แต่ผมเนี่ยจะใส่น้ำแข็งเข้าไปอีกครึ่งแก้วนะฮะ เพราะว่าผมอยากให้เขาหนืดๆหน่อยคุณผู้ชม แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ปิดฝาเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือมันจะมีไม้คนคุณผู้ชม เพื่อที่จะคนส่วนผสมนะฮะ นี่เราเปิดเครื่องเลยครับ แล้วก็ปั่นลงไปตอนนี้เลย แล้วก็สามารถเร่ง อืมสมูทตี้เราก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟใส่แก้วกันเลยนะครับ ตัวเนื้อสมูทตี้ของเขาเนี่ยมันก็จะหนืดอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม หนืดติดโถงนี้เลยนะครับ เนื้อสมูทตี้ที่ดีเนี่ยมันจะต้องหนืดนะฮะ หนืดแล้วก็ข้นนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับสมูทตี้ mix berry ของเรานะครับ นี่เลยคุณผู้ชม